僕も黄金世代の先輩たちに続くんだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะดรีมทีมครับ เป็นไงกันบ้างครับ วันพ่อผ่านไปแล้วใครมีลูกมีหลาน พาลูกหลานไปเที่ยวไหนกันบ้าง <laughs> ผมก็พาลูกไปเที่ยวแหละ เมื่อวานก็เลยไม่ได้อัดคลิปนะฮะ แต่ว่าวันนี้ครับก็จะมีคลิปกราฟพลัง โดยกราฟพลังเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เพิ่งมาเมื่อเช้านะฮะ ก็ได้เลิก อัดคลิปกราฟพลังสักทีว่าตัวไหนมันโหดมันตึงมันประมาณไหนนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าการให้เกรดให้ดาว พร้อมวิเคราะห์กราฟพลังเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยไอตัวใหม่เนี่ยยังไงมันก็ต้อง5ดาวขึ้น เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันโหดมากนะฮะ แต่หลังจบครบรอบไปเนี่ย มันก็จะมีการปรับเกรดมาให้สมดุลบ้าง แน่นอนว่าถ้าตัวใหม่เนี่ยยังไงมันก็ต้องโหดมันก็ต้องโหดแหละ ถึงจะโดนปรับลงมาบ้างนะครับ แต่มันก็ยังโหดอยู่ดี แต่ว่าไอ้ตัวเก่าๆนะครับ ที่ไม่ได้ปรับความสามารถตามนะฮะ ก็ทำใจกันนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวหลังครบรอบนะ ก็ปลายเดือนหนึ่งเนาะ ก็จะรู้นะครับ ก็จะมีกราฟพลังก็จะมี TIERLIST มาให้ดูนะฮะ ก็วันนี้นะ มีกราฟพลังมาเป็น 8 ตัวละครครับ แล้วก็ตัวกล่องอีกนิดหน่อย 8 ตัวละครก็เป็นตัวละครซูเปอร์สตาร์ตัว Dream Fest ญี่ปุ่นนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวละคร Another Star นะครับ ไอตัว rare ทั้ง 4 ตัว Brian อาวิชินโง รามิเลส พวกนี้ โอเคครับ มา แล้วถ้าเกิดใครยังไม่มี ID ดองบอลนะครับ ก็ description ด้านล่างติดต่อมาได้ สำหรับตัวแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็ขอเป็นตัวตู้ดีมละกัน อ้าว ไม่ใช่มึง แป๊บหนึ่ง misaki ครับ misaki ครับ มีพลังยิงที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ถามว่าแรงแค่ไหน ken ยิง ken อะเซฟแค่1.3 ล้านนะครับ หรือ 1,300เท่านั้น เพราะตัวเก่าเนี่ย1,300เท่านั้น misaki ครับ ยิงแรงนะฮะ แต่หากเทียบตัวรุ่นใหม่ด้วยกัน ก็ไม่ได้แรงเวอร์ครับ โดย misaki นะครับ จะเป็นตัวละครอเนกประสงค์นะฮะ ทำเกมได้ ยิงได้ แล้วก็เล่นป้องกันได้ดีด้วย แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวละครที่เรียกว่า peak ด้านใดด้านหนึ่งนะฮะ แต่กราฟพลังดูดีจริงๆ พลังยิงนะครับ อยู่ที่1,400,000 กว่าๆครับ เมื่อชนะ match up นะ แล้วก็จะมีเทพอ่านทางครับทำให้เกมรับดูดีมากๆครับ นอกจากนั้นพลังเลี้ยงพลังส่งนะครับ อยู่ในระดับที่ดี ระดับหนึ่งเลย ตามนี้นะฮะด้านซ้าย misaki มีความสามารถในการเลี้ยงไกล ชิ่งไกล buff พลังเพื่อน ก็แน่นอนว่าตัวนี้นะฮะดาวก็อาจจะไม่เต็มครับแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวท็อปของเกมในขณะนี้ครับ แล้วก็คำถามที่หลายๆคนถามกันนะฮะดีกว่า misaki ซูเปอร์สตาร์ไหมดีกว่านะฮะยิงก็แรงกว่าแล้วมี buff พลังมิตรภาพด้วย ต่อไปครับตัวที่2นะฮะ โอซาระซึบาสะครับตัวละครนี้ยิงแรงกว่าตัวซูเปอร์สตาร์ตัวเก่านะครับ พลังยิงครับอยู่ที่ 1.4 ล้านพอดีเป๊ะ 1.4 ล้านพอดีเป๊ะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ยิงแรงมากนะครับแต่ไม่เหมือน misaki ครับก็คือมันไม่มีเงื่อนไขนะฮะแม่งฟูตลอดครับ นอกจากนั้นครับตัวละครนี้ยังเป็นตัวละครมีความสามารถในการทำเกมขั้นเทพโดยเฉพาะ passive นะครับ อย่าง passive ใหม่ ที่ auto intercept invade เนี่ย คือเวลาส่งบอลไป2ตัวแรกที่ข้ามหัวเนี่ยจะไม่มี cutscene เลย ถือว่าโกงมากๆนะครับ มาดูความสามารถด้านอื่นนะครับเลี้ยงกับชิ่งเนี่ยดีกว่า misaki ส่วนเกมรับนะฮะแม้ไม่มีเทพอ่านทางแต่ด้วยที่ว่าพลังพื้นฐานมันสูงนะฮะทำให้เล่นเกมรับได้ดีมากๆครับตัวนี้มีจุดเด่นด้านการทำเกมนะครับมี chance maker ครับกันการบล็อกท่าคู่ต่อสู้มีชิ่งไกลครับ แล้วก็มีส่งโกงนะฮะแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ตามด้วยมิตรภาพและฮอตไลน์อีก 10% ครับของดีแน่นอนครับตัวละครนี้ผมให้ไว้ก่อนเลย6ดาวนะครับตอนหมดครบรอบอาจจะลงมาเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นตัวทำเกม number one ของญี่ปุ่นก็ว่าได้ ตัวถัดไป ตัวละครระดับซุปเปอร์สตาร์ครับ มัตสึยาม่าของดี ของดีอีกแล้วโอ้โหพลังเกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เยอะอยู่แล้วยังมีเทพอ่านทางขนาดบล็อกที่ดูน้อยที่สุดนะครับแม่งยังโหดเลยฮะ แน่นอนว่าจุดเด่นของมัตสึยาม่าครับก็คือมันมีส่งโกงเหมือนซึบาสะเมื่อกี้เลยยิ่งเป็น DM นะฮะ เรียกได้ว่าเวลาที่คุณสกัดบอลได้เนี่ยคุณส่งขาวเนี่ย2ตัวแรกเนี่ยบางทีมันมีตัวซ้อนไอคอนซ้อนกันเนี่ย เรียกว่าสามารถจ่ายบอลได้แบบสบายๆหลายคนนะครับมักจะมีปัญหาโดยเฉพาะตอนเล่นบนคอมมันจะมี delay นิดหน่อยเนาะสกัดบอลมาได้แล้วที่กลางสนามตรงนั้นน่ะผู้เล่นมันหนาแน่น แล้วผู้เล่นคู่ต่อสู้เนี่ยบางทีมันซ้อนกันตัวนี้ส่งนะฮะ2ตัวแรกเหมือนกันครับไม่มีเข้า cutscene ตัดบอลนะครับผ่านแน่นอนถ่ายออกปีกออกหน้าได้แน่นอน โหดมากๆครับตัวละครนี้มี Mark Defense นะครับก็คือ warp ไปช่วยเพื่อน 2 ครั้งต่อครึ่ง พลังที่คุณเห็นเนี่ยเรียกว่า warp ไปช่วยเพื่อนปุ๊บฝันร้ายคู่ต่อสู้ทันทีเพราะว่าตัวนี้มีการบล็อกท่าด้วยนะทำให้ไอ้พวกตัวละครสายบล็อกท่าเนี่ยจะกลัวตัวนี้เป็นอย่างมากครับนอกจากนั้นครับพื้นฐานด้านการป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น auto ตัดบอลนะครับ burn stamina คู่ต่อสู้นะครับถือว่าดีจังสิ้นนอกจากนั้นยังมี inspire บวกพลังเฮียวงะซึบาสะ misaki คนละ 7% สุดยอดไปเลยนะฮะผมบอกเลยครับตัวนี้ โหดมาก เรื่องดาวก็6ดาวนะฮะ6ดาวแน่นอนเพราะว่ามันโหดจริงๆครับ DM ที่เก่งที่สุดในเกมก็ว่าได้ ต่อไปครับ ตัวละครถัดไปถือว่าเป็นตัวละครที่ดีและโกงที่สุดในตู้นะฮะ ไม่มีตัวไหนโกงเท่าตัวนี้แล้วในขณะนี้นั่นก็คือ wakabayashi เอนโซครับ พลังเซฟนะครับระดับ1.6 ล้านนะครับไม่มีกองหน้าตัวไหนยิงมันได้เลยนะแต่ว่าเกรดทักบอลเท่ากันเนี่ยเกรด บอลเท่ากันเนี่ยยิงไม่ชนะเกรดนะครับคือโอกาสเซฟน่ะมากกว่าเข้าครับ พลังเซฟครับ 1,061,000นะครับนอกจากนั้นยังมีความสามารถเก่งลูกบอลต่ำด้วย ก็คือเวลาโดนวอลเล่เนี่ย มันจะเซฟเก่งขึ้นอีกเรียกว่าโหดมากๆความสามารถนะครับ เรียกว่าครบเครื่อง แต่ที่เด่นที่สุดก็คือ Passive นะครับนี่นะครับ Selective Feed เมื่อเซฟได้นะครับคุณจะสามารถเลือกส่งไปให้ตัวละครฝั่งเรานะฮะ เลือกได้เลยที่อยู่ในแบบโซนสนามฝั่งเรานะ พอส่งไปปุ๊บบวก hotline 10% Counter Attack ได้ทันทีครับความสามารถด้านอื่นนะครับ เวลาเซฟได้ลูกจะไม่กระชอกนะครับโดนยิงจากนอกกรอบใช้ stamina ลดลงครึ่งหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีการบล็อกท่าครับและมิตรภาพนะครับทำให้ซึบาสะ misaki และอิชิซากิบวกพลัง 7% และจะทำให้ผู้เล่นสายป้องกันนะครับ Defender นะครับที่เป็นตัวเอเชียนะครับบวกพลัง 5% ด้วยเมื่อเจอกับกองหน้าเรียกได้ว่านี่แม่ง Perfect Goalkeeper ในขณะนี้เลยพลังดุดันนะฮะปูตลอดและ passive สุดโกงนะครับตรงนี้เลย ต่อไปมาดูน้ำจิ้มกันบ้างตัวละคร panel นะฮะ ก็เป็น panel mission นะครับ เล่นผ่านเล่นครบก็ได้ฟรีก็คือจุนนะฮะตอนนี้ไม่เก่งครับเอาไว้ลงลีกนะแต่เอาจริงๆลงลีกก็ไม่เก่งฮะคือบวก 75% เมื่อลงลีกเนี่ยมันก็ยังไม่เก่งอยู่ดี ถ้าใครไม่มีบอลน่ะมันได้บอล8โล1มันก็พอโอเคแหละก็พอโอเคแหละมันก็ดีกว่าบอล 7.5 ธรรมดาเนาะ อ่ะมาดูตัวละคร AS กันบ้างตัวละคร AS คืออะไรตัวละคร AS ครับคือตัวละครที่เรียกว่าของแร ของเทพของแรมีโอกาสออกในตู้ซูเปอร์สตาร์และตู้อื่นๆในอัตราตัวละ 0.01% หรือ 1 ในหมื่นนะฮะ อะไรวะ Another Star ไอตัวพวกนี้นะตัวพวกนี้นะครับเก่งกาจระดับซูเปอร์สตาร์เลย และ buff ทีมของมันก็เป็น 30 บวก 2 ด้วย เนี่ยแบบซูเปอร์สตาร์เลยแต่ว่า เงื่อนไขการบวกเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ต้องแล้วแต่ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ตัวพวกนี้มาเนี่ยผมว่าน่าเอาลงทีมทั้งสิ้นมันเก่งมาก นอกจากนั้นมันจะสามารถใช้ 900 แต้มนะเอาไปแลกได้นะในร้านค้า 4,500 ดีมบอลก็เยอะอยู่แหละ โอเคครับไปดูตัวแรกนะครับสำหรับตัวละคร AS ครับก็คือมหาเทพ Brian คัฟฟอร์ดครับโอ้โคตรโหดเลยครับตัวละครนี้ยิงแรงมากๆแรงมาก 1.5 ล้านนะครับเบากว่าเฮียวงะนิดเดียวแต่ถ้าเป็นลูกมงนะครับพอๆกับเฮียวงะเลยตัวละครนี้ยิงแรงไม่ว่านะครับยังมีจูบโกอีกด้วยนอกจากนั้นนะครับยังทำเกมเก่งมากครับ แต่ทำเกมของมันนะครับเรียกว่าได้ว่าโหดอยู่แล้วนะฮะแต่เมื่อโดนลุมนะมันจะบวกพลังอีก 30% ในด้านการบุกนะฮะ มีชิ่งนะครับ มีชิ่งนะครับเวลาชิ่งนะครับมันจะ เวลาชิ่งเข้ากรอบเขตโทษเนี่ยมันจะเป็นงัดบอลสูงเลยเรียกว่าพร้อมยิงเพราะว่าท่าหลักของมันเป็นท่ามงนะฮะ คือชิ่งเข้าไปก็พร้อมยิงเลยโหดมากนะครับ ต่อมาครับมีชิ่งไกลเลี้ยงไกลบล็อกท่าหนึ่งท่าโหดสุดๆข้อเสียเพียงอย่างเดียวของตัวนี้นะครับก็คือ ไม่มีลดการใช้สแตม นั่นแหละ พลังหมดง่ายอ่ะ <laughs> เพราะว่าท่าใหม่ๆนะฮะแม้ว่ามันจะแรงนะฮะแต่ก็อย่าลืมว่าความแรงนะครับย่อมแลกมากับการใช้ stamina เยอะครับไม่มีลดการใช้ stamina นะฮะไปสักพัก ก็น่าจะพลังงานหมด ก็คือยิงได้ครึ่งละหนึ่งครั้งประมาณนี้เราถือว่าโหดสุดๆ6ดาวนะฮะ ต่อไปครับแฝดคนพี่ผู้ล่วงลับ สไตล์เนี่ยพลังมันจะสู้ตัวละครคนน้องไม่ได้ ไม่ว่าจะเกมลุกเกมรับ แต่ว่า มันน้อยที่ไหนครับคุณถึงจะสู้ไม่ได้พลังของแม่งก็ยังเยอะอยู่ดี ลูกยิงครับยิงแรงประมาณ 1,400,000 กว่า แต่ลูกมงนะฮะ 1.5 ล้าน โคตรโหดเช่นเดียวกันกับ Brian ครับตัวละครนี้ครับมี Miracle Post Play นะครับเมื่อชิ่งนะฮะ เข้ากรอบเขตโทษปุ๊บงัดเป็นบอลสูงทันทีครับมีจูบโกด้วย 4% แม้ว่าพลังยิงจะน้อยกว่านะครับแต่ตัวนี้ครับมีจูบโกแน่นอนเรามีชิ่งไกลเลี้ยงไกลครับแล้วก็บล็อกท่าเหมือนกันด้วย และทีเด็ดของตัวนี้ครับก็คือทำให้ผู้เล่นยุโรปนะฮะทำให้ผู้เล่นยุโรปนะครับการบล็อกท่า1ท่าโคตรดีเลยฮะแน่นอนว่า2ตัวนี้นะครับต้องลงคู่กันนะฮะ ถามว่ามันโหดประมาณเฮียวงะเลยไหมใช่ครับเหมือนมีเฮียวงะ2คนยืนคู่กัน ก็สมราคาแหละมันเป็นตัวหายากนะตัวแร ขนาดนี้ก็ต้อง6ดาวสิวะ โอ้ลืมไป แล้วก็ขอบคุณคุณโนร็อกฟ็อกด้วยนะครับสำหรับภาพต่างๆเนาะ เหลืออีก2ตัวครับสำหรับตัวแร เมื่อกี้ไม่แรนะ <laughs> เมื่อกี้กาก มา <coughs> ลาตินตัวแรได้แก่ลามิเลสครับตัวละครนี้ถ้าเทียบกับทุกตัวในตู้นะฮะดูด้อยที่สุดแต่ buff ของมันนี่เรียกว่าเกรียนที่สุด ตัวละครนี้มี Chance Maker ครับมี auto ตัดบอลนะ แล้วก็มีบล็อกท่าคู่บล็อกท่าตัดบอลคู่ต่อสู้1ท่าคล้ายๆกับซึบาสะแต่ไม่มีส่งโกงครับฮอตไลน์ 5% ครับดูน้อยกว่ามิตรภาพ 4% ครับ แล้วก็มี inspire ถ้าโดยรวมแล้วเทียบกับซึบาสะเนี่ยมันดูด้อยกว่าเพราะว่ามันไม่มีส่งโกงเนาะแล้วก็ไม่มีการบล็อกท่าด้วยแต่ว่าทีเด็ดของตัวนี้นะครับอยู่ที่ ทำให้ เพื่อนๆนะครับ ที่เป็นตัวลาตินนะครับมีความสามารถในการแปะบูคู่ต่อสู้อันนี้โคตรรวดร้าวเลยนะฮะ ด้วยความสามารถนี้นี่เองนะครับแม้จะดูด้อยกว่าซึบาสะแต่ความสามารถเกรียนแบบนี้6ดาวอีกแล้วหรือวะใช่6ดาวอีกแล้วครับของดีลาตินต้องมีนะฮะ ถ้าตัวนี้มีนะถ้าใครเล่นลาตินแล้วมีตัวนี้นะผมบอกเลยว่าทีมคุณจะเก่งขึ้นเป็นอย่างมากครับ ยิ่งทีมลาตินเกมรับไม่ค่อยดีแล้วนะ ตัวนี้ช่วยได้จริงๆฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับพี่ๆน้องอ้อยเนี่ยมันเก่งกว่าตัวซูเปอร์สตาร์ไหมนี่คำถามที่ยอดฮิตกันเป็นอย่างมาก ถ้าเรื่องยิงเนี่ยมันสู้ไม่ได้ครับแต่เรื่องอื่นนี่เก่งกว่าหมดครับคนดูพลังเลี้ยงพลังเสียบพลังจ่ายนะฮะเรียกได้ว่าโคตรโหดนะฮะตัวนี้มีเทพอ่านทางนะครับแต่ถึงเทพอ่านทางไม่ทำงานก็ยังโหดอยู่ดี พลังพื้นฐานนะครับเรียกว่าอยู่ในระดับ top ครับรวมเทพอ่านทางเข้าไปเลือกถูกที่ผ่านแน่นอนครับนอกจากนั้นนะครับ combo สุดเกรียนของน้องอ้อยนะครับ Hard Defense ครับ Hard Defense นะครับเมื่อ auto ตัดบอลหรือ auto block ทำงานนะครับแล้วสกัดได้นะฮะ ตัวละครศัตรูที่อยู่รอบๆนะครับจะกระเด็นแล้ว stun แล้วตัวนี้อยู่กลางสนามที่ป่วนแน่นอนครับแน่นอนว่าการที่จะทำงานนะครับต้องมี auto ตัดบอลครับตัวนี้มีให้ครับ auto ตัดบอล 100% นอกจากนั้นนะครับยังมีฟื้นตัวไว 80% ด้วยโคตรดีเลย และเมื่อ match up คนเดียวเรียกกองหลังเอเชียมาช่วยอีกโอ้โห เพิ่มความถึกด้วยการลดการใช้ stamina ครับ มิตรภาพอีก 5% ครับ และที่สำคัญครับ มี Direct Hotline แถมให้ด้วย เรียกได้ว่าสุดยอดละสำหรับไดนาโมนะ คือผมไม่ได้อวยตัวญี่ปุ่นนะ แต่ผมว่าตัวนี้ดีที่สุด เหตุผลนะฮะ เหตุผลคือ หนึ่งมันใช้งานง่ายเนาะ ไอ้พวกตัวละครที่ไม่ใช่ตัวยิงเนี่ย เกรดมันจะตกช้ากว่า และอย่างที่สองครับ แม้ว่าตัวนี้จะดีเหมือนกับทุกตัว แต่ที่ผมให้ตัวนี้ดีที่สุดเพราะว่า1 Brian กับสไตล์นะฮะ แม่งต้องลงคู่กันนะครับ แค่ตัวเดียวกูก็หาไม่ได้แล้ว หายากชิบหายนะครับ พอลงคู่กันยิ่งหนักครับ ส่วนรามิเลสนะครับ ผมยังพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าตัวลาตินดีๆ ยังไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมว่าถ้าเกิดใครเล่นทีมญี่ปุ่นเนี่ยได้มาเนี่ยใช้เลยโหดสุดสำหรับน้องอ้อยในทุกเวอร์ชั่นนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณร็อกฟ็อกอีกครั้งนะฮะ ตัวละครอ่อนๆมันก็มีนะที่ผมเอาภาพมาเนี่ย แต่มันก็คือมันก็อ่อนไปเลย เช่นจิโตที่ ไม่รู้ว่าเกิดมาเพื่ออะไร แต่ก็ อาจจะมาแจกบอล 8% สำหรับผู้เล่นใหม่หรือเปล่า เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่จะหาได้ 7.5 เท่านั้น ก็เอา 8% ไปก่อนเนาะ ไม่เก่งครับ ตัวนี้ไม่เก่ง พลังนี่ไม่ไหวเลยนะ แต่ก็ ถ้าใครไม่มีกองหลังจริงๆ เปิดทีโตไม่ได้จริงๆ ก็ใช้ไปก่อนก็ได้ครับ พอถูไถ อย่างน้อยก็มีมิตรภาพ 4% นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ กราฟพลังตัวละคร ไปก่อนแล้วฮะ ไปก่อนละ เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวอัปเดตมันยังไง เอ้ยลืม ตัวเยอรมันจะมาใช่ไหม เขาว่าตัวเยอรมันจะมา แต่ผมมีข่าวแค่แพร่มมาในเทเลแกรมว่าจะมาเร็วๆนี้ ยังไม่มีข่าวเพิ่มเติมอะไรมากกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้พูดเนาะ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีข่าวตู้เยอรมันนะ หรือว่าข่าวเพิ่มเติมตู้ไหนก็ตาม ผมจะมาทำคลิปสั้นๆอย่างว่องไว ถ้าผมว่างนะฮะ แล้วก็ฝากอีกหน่อยนะครับสำหรับตู้วันพรุ่งนี้นะครับ ตู้รีรันนะ นี่เลยญี่ปุ่นเสื้อขาวนะครับ แม้ว่าคุณจะอยากได้กองหลังสักแค่ไหน อยากได้ซา อิกาวะโซกะสักแค่ไหนนะครับสองตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดตัวละครพวกนี้ไม่ได้ปรับพลังนะครับ ผมแนะนำให้ข้ามไปเลย 300 ดีมบอลครับ การันตี 1 ตัวนะครับ ตัวอื่นไม่มีตัวไหนคุ้มครับ โซกะดูดีที่สุดนะฮะ แต่ถ้าไม่ปรับพลังผมแนะนำให้ข้ามครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ